โอเค เริ่มต้นมื้อเช้า ไม่สิ เออ ก็ใช่ก็มื้อเช้าแหละ วันนี้ผมจะมาเล่น Upper Body ส่วนบนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเรามา warm up ร่างกายกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยท่า arm circle หมุนแขนก่อนนะครับ สองเซตสิบครั้งนะ โอเค มีหมุนทวนนาฬิกาต่ออีกรอบด้วยนะ โอเค ต่อมาเราก็จะมา warm up แบบหมุนตรงเอวนะฮะ หมุนหมุนหมุนไปมาสิบรอบนะ โอเค โอเค ท่าต่อไปก็จะเป็นท่า warm up อีกท่าหนึ่งเป็นท่า pull apart นะ ไอ้ท่าเนี้ยก็คือต้องมีเชือกไอ้ยางยางแรงต้านนะฮะ ก็จะดึงประมาณ สิบสองครั้งก็พอครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะมาก เป็นท่าที่ warm up ประมาณไหล่หลังกับข้างหลังตรงปีกข้างหลังนิดหน่อยนะ โอเค โอเค แล้วก็ไอ้ยางเนี่ย เดี๋ยวจะมีใช้ในโปรแกรมท่าฝึก Upper Body ด้วยนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นท่าอะไร โอเค มาเริ่มกันท่าแรกกันเลยนะครับ ท่า chest press นะฮะ ท่าท่านี้ผมจะเล่นหน้าอกนะฮะ เล่นหน้าอกไหล่ แล้วก็นั่นแหละ หลังๆมันโดนอกอ่ะ อืม ใช่ใช่แล้ว โอเค ความจริงผมมีอัดรอบครั้งที่แล้วนะ แบบผมตั้งกล้องอยู่มุมนึงแต่มันมองไม่เห็นที่อะไรเลย ก็เลย จะเปลี่ยนมาเป็นมุมใหม่นะ เอามุมข้างหลังตรงนี้แล้วกัน โอเค ตั้งมุมข้างหลังแล้วกัน อย่างน้อยมันน่าจะได้ได้เห็นหัวกูหน่อยนะ ได้เห็นหัวหน่อย โอเคประมาณนี้ รู้มองเห็นหรือเปล่า ลองขยับมาหน่อย เออ โอเค โดยท่าเนี้ย ผมจะเล่นสักสิบครั้งแล้วกันประมาณสามเซตนะ โอเค อ่ะ เริ่มกันเลย สอง โอเคครับ ต่อมาท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นท่า lat pull down นะครับ อ่า ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ผมจะเล่นตรงส่วนหลังนะครับ เอ้ย ส่วนปีกเลยใช่ ส่วนหลังประมาณแถวปีกกันแหละ ก็ ผมก็จะใช้เจ้าเชือกยางเนี่ย แรงต้านเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ มาดูกันนะว่าวิธีที่ผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมจะคล้อง คล้องเนี่ยเจ้าเนี่ยลงไป อ่า เห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่ม ดึงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงประมาณสิบหกครั้งสามเซตนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ท่าต่อมาผมจะมาเล่นท่า shoulder press นะฮะ เน้นไหล่นะครับ มาเล่นไหล่กันต่อ โอเค โดยรอบเนี่ยผมจะใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไป จากข้างละสิบเอ้ยข้างละเจ็ด เจ็ดกิโลตอนนี้เป็นสิบกิโลแล้วนะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการ ดันเท่าไหร่ โอเค ผมจะทำสิบครั้งสามเซตนะครับ มาดูกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยโคตรหนักเลย มาถึงท่าสุดท้ายแล้ว เป็นท่าปั้นปั้นหน้าแขนกับไบเซ็ปนิดหน่อย นั่นก็คือท่า hammer curl นะครับ เออเออใช่ hammer curl ถูกแล้ว โอเค โดยท่าเนี้ยรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำได้ถึงสิบครั้งหรือเปล่านะ ที่ผมแบบ ลดดัมเบลข้างละสิบกิโลเนี่ย โอเค ผมจะเริ่มทำสิบครั้งสามเซตเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันอีกครั้งเลย หนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหววะ ไม่ขึ้นเอ้ยไม่ขึ้นว่ะ ต้องใส่ต้องเอาออกหน่อย โอเค เอาใหม่กันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ยกไม่ไหวจริงนะ ผม เอาแผ่นดัมเบล ออกอีกแผ่นเอาออกอีกแผ่นหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือข้างละประมาณเจ็ด เจ็ดโลละ หวังว่าจะคงจะยกไหวละ โอเค มาเริ่มใหม่กันอีกรอบนะ สิบครั้งสามเซตนะ โอเค เอานะ โอเค ไหววะไม่ไหวไม่ไหว โอเค แถมครั้ง โอเค น้ำหนักประมาณนี้ค่อนข้างสบายมือหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับผม ผม หลังจากที่ได้ออกกำลังกายไปแล้ว ก็ต้องเติมพลังงานตอนเที่ยง เติมสารอาหาร อย่างเช่นโปรตีนเน้นๆหน่อยนะครับผม นี่คือ ไข่ลูกเขยกับ กะเพรา หมูยอนะฮะ อืม อืมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน